สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็จะเป็นอีกคลิปหนึ่งที่เอฟอยากจะเอาคอนเซปต์ <laughs> ของยูทูบเบอร์เมืองนอกมาทำนะ คือเขาหลังๆอ่ะจะเห็นว่าเขาจะพูดว่า เอ้ยเอ่อ ten bag I would repurchase หรืออะไรเงี้ยเนาะที่ประมาณว่าถ้าเกิดมีโอกาสหรือว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นกับคอลเลกชันของตัวเอง หรือถ้าจะ restart ใหม่เนี่ย จะเริ่มกับตัวกระเป๋าใบไหนเนาะซึ่งเมืองนอกส่วนใหญ่เขาจะแบบสิบใบไงซึ่งเอฟรู้สึกว่าแบบเฮ้ยสิบใบมันเยอะไปสิบใบมันก็ครึ่งคอลเลกชันของฉันแล้วฉันน่าจะต้องพูดถึงทุกใบที่ใช้ประจำอยู่แล้วทุกคนก็น่าจะเดากันได้ง่ายๆนะคะฉะนั้นน่ะซีรีส์นี้ <laughs> ใช้คำว่าซีรีส์ด้วยนะ <laughs> คือเอฟมาอยากจะแยกทีละยี่ห้อทุกคนนะว่าถ้าเอฟจะซื้อซ้ำเนี่ยยี่ห้อเนี้ยเออเอฟจะซื้อใบไหนซ้ำนะคะโดยที่วันนี้คิวแรกก็เป็นคิวของยี่ห้อที่เอฟชอบที่สุดเนาะนั่นก็คือ Chanel นั่นเองทุกคนจะเป็นกระเป๋า Chanel ใบเดียวเลยที่เอฟตัดสินใจจะซื้อซ้ำนะเออตอนแรกซึ่งแบบเอาจริงพอคิดจะทำคลิปเนี้ยแล้วก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยตัดสินใจยากมากเลยอะ ยากมากจริงเพราะว่า ทุกคนน่าจะพอทราบนะว่าจริงๆเอฟชอบ Chanel ที่สุดเนาะในในบรรดาแบรนด์เนมทั้งหมดเนี่ยค่ะก็ชอบ Chanel ที่สุด แล้วก็มี Chanel อยู่หลายใบเหมือนกันที่เอฟรู้สึกว่าแบบมันเป็นแบบของที่ชอบมากๆเป็นอะไรที่แบบว่ามีทั้งรักครั้งแรกมีทั้งแบบว่ากระเป๋าที่แพงที่สุดเท่าที่เคยซื้อมาหรืออะไรเงี้ยคือมันมีหลายปัจจัยในการตัดสินใจกับ Chanel มากๆนะคะแต่สรุปสุดท้ายก็ได้มาเป็นใบนี้ทุกคนซึ่งหลายคนทายไม่ถูกแน่นอน <laughs> ทุกคนจะทายว่าเอฟจะซื้อไดอาน่าซ้ำใช่ไหมซึ่งมันไม่ใช่ทุกคนคิดมาใหม่แล้วน่าจะเป็นน้องคนนี้นี่ กระเป๋า Chanel ที่ถ้าเกิดมีอะไรเกิดขึ้นแล้วเอฟคิดจะซื้อซ้ำมากที่สุดนะที่คิดสละตะและก็คือน้องคนนี้เป็น Chanel Wallet on Chain นะคะก็ตัวเนี้ยที่เอฟมีอยู่ก็คือเป็น Wallet on Chain อะไหล่ทองหนังคาเวียร์แบบนี้นะคะซึ่งแน่นอนว่าถ้าจะซื้อซ้ำต้องซื้อมากับกระดุมแม่เหล็กด้วยนี่แบบนี้ตัวนี้เป็นกระดุมแม่เหล็กนะคะก็เอฟแบบว่าอวยยศ <laughs> อวยยศน้องในหลายๆคลิปนะว่าหลังจากที่ก่อนหน้านี้เอฟมีตัวที่เป็นกระดุมแป๊กตัวรุ่นเก่าใช่ไหมแล้วเอฟแบบ ไม่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่อย่างที่ทุกคนน่าจะทราบกันอยู่แล้วคือตัวกระดุมแป๊กอะมันค่อนข้างปิดยากเออมันใช้งานยากกว่า แต่พอหลังๆเนี่ยที่เอฟได้มาเป็นกระดุมแม่เหล็กเนี่ยเอฟชอบมากมากที่สุดนะคะเพราะว่าหลังจากที่ได้มาเป็นกระดุมแม่เหล็กกับทุกคนการเปิดปิดการใช้งานมันง่ายขึ้นเยอะมากคือบางจังหวะต่อให้เราไม่มองอ่ะเนี่ยมันก็จะติดอย่างเงี้ยเออซึ่งถึงแม้ว่าถ้ามันติดอย่างเงี้ยจะเห็นไหม มันอาจจะติดไม่สนิทก็ได้ แต่มันก็ไม่เปิดอ้าออกมาค่ะ ฉะนั้นในเวลาที่แบบเรารีบเร่ง เวลาที่แบบว่า เอ้ย หยิบของจ่ายเงินหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วต้องการความรีบเร่งอ่ะ มันไม่ต้องมานั่งโฟกัสว่าแบบ เฮ้ย มันจะกระดุมแป๊ก มันจะติดไหม มันจะสนิทหรือเปล่าอะไรเงี้ย พอเป็นแม่เหล็กอ่ะ มันหากันเองจนเจอไง มันก็เลยกลายเป็นว่า พอได้เป็นเป็นกระดุมแม่เหล็กเนี่ย เอฟชอบมากสำหรับตัวนี้นะคะ ดีขึ้นเยอะมากๆ อีกจุดหนึ่งที่เอฟชอบน้องคนนี้มาก ก็คือในส่วนของการพันสายนะ ล่าสุดเอฟเพิ่งทำคลิปพันสายไปจริงๆมีสองเวอร์ชั่นด้วย เป็นการสอนพันสายแบบนี้ที่มีโซ่พันอยู่ด้านหน้าตรงนี้ อุ้ยเอฟชูนิ้วกลาง <laughs> ขอโทษ ที่มีโซ่พันอยู่ข้างหน้าแบบนี้ ซึ่งมันดีตรงไหน มันดีตรงที่ความยาวมันพอดีมากๆ มันไม่ยาวเกินไป ไม่สั้นเกินไปค่ะทุกคน เดี๋ยวเอฟลิงก์ไว้ให้นะ เป็นคลิปนี้ อันนี้เป็นการสอนทำแบบนี้นะคะ แล้วก็เคยมีนานมากแล้วตั้งแต่สมัยใบเก่าเลย เออ เคยทำไว้ว่า สิบ วิธีหรือ เจ็ด วิธีการเล่นกับสาย Wallet on Chain เนี่ย เคยทำไว้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นคลิปนี้เดี๋ยวลิงก์ไว้ให้ทั้งคู่เลยนะ ก็ไปดูกันได้นะคะ นั่นแหละ พอได้มาเป็นวิธีการพันสายแบบนี้ ซึ่งมันพอดีกับตัวเอฟมาก ไม่ว่าจะสะพายเป็น shoulder bag แบบนี้ ก็อยู่ในจังหวะที่พอดีไม่ยาวเกินไป เพราะว่าหลายๆท่านน่าจะทราบเนอะว่าสาย Wallet on Chain มันยาวมาก ไม่รู้จะยาวไปไหนนักหนา นะ พอพันแบบนี้ก็คือกำลังพอดี cross body ก็ยังไม่เต่อเกินไป ยังไม่ลงไปต่ำเกินไปนั่นเองนะคะ ก็เป็นอีกจุดนึงที่รู้สึกว่าเฮ้ยน้องพอดีอ่ะชอบ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือหลังๆอ่ะเอฟบอกเสมอใช่ไหมว่าเอฟของไม่เยอะ ซึ่งวันเนี้ยที่เอฟใช้น้องคนเนี้ย มันพอดีมากทุกคนเดี๋ยวให้ดูนะ ก็คือด้านหน้าตรงนี้เป็นเงิน ซึ่งพกไม่เยอะอยู่แล้ว ด้านตรงนี้ในช่องซิปก็จะเป็นในส่วนของตัวบัตร credit card กับพวกบัตรประชาชนต่างๆนะคะ เท่าที่จำเป็นนะ แล้วก็ด้านในมีของแค่นี้เอง <laughs> มี AirPods นะคะ มีน้ำตาเทียม เออ ช่วงนี้ฝุ่นเยอะตาแดงง่ายมาก ก็เลยพกน้ำตาเทียมไว้ด้วยนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของตัวซับมันนะ ซึ่งตรงเนี้ยทุกคนจะเห็นว่าที่มันยังเหลือๆใช่ไหม มันเลยกลายเป็นว่าต่อให้วันไหนที่เอฟใช้รถอะขับรถ เอฟก็จะยังใส่กุญแจรถเข้าไปได้อีกนะคะ มันก็เลยกลายเป็นว่าไปแค่เนี้ย แต่เอฟใส่ของได้ครบครันกับชีวิตประจำวันเอฟมากๆนะคะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆใบแค่เนี้ยก็เพียงพอแล้ว คือในส่วนของฟังก์ชันเพิ่มเติมของน้องก็คือตัวนี้นี่ตัวกระเป๋าด้านหลัง Mona Lisa Smile Pocket นะคะ ตัวนี้คือแบบเอาจริงได้ใช้ค่อนข้างบ่อย เพราะว่าน้องอ่ะเป็นกระเป๋าใบเล็กแบบนี้ใช่ไหมใบที่แบบว่าพกพาง่ายไม่เกะกะนะคะ ฉะนั้นน่ะบางทีอ่ะเอฟขึ้นรถไฟฟ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยเอฟก็จะยังใช้น้องได้อยู่ ไม่เหมือนแบบพวกแบบเก้านิ้วพวกสิบนิ้วที่แบบบางทีขึ้นรถไฟฟ้าแล้วเราโดนเบียดแล้วก็เสียดายของใช่ไหมอันเนี้ยน้องแบบเป็นใบเล็ก มันก็จะแบบว่าไม่โดนเบียดง่ายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเวลาขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยช่องด้านหลังตัวเนี้ยเอฟก็ใส่บัตรรถไฟฟ้าได้เออหรือเวลาขับรถก็ใส่ตัว บัตรจอดรถได้ด้วย หรือเป็นแบบว่าพวกสลิปเวลาซื้อของหาที่เก็บไม่ได้ก็เก็บตรงนี้ไว้ก่อนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น้องค่อนข้างสะดวกมาก ซึ่งหลังๆอ่ะกระเป๋าบางรุ่นของ Chanel ที่เขาออกมา ไม่ใช่ทุกรุ่นจะมีกระเป๋าตัวนี้ด้านหลังนะทุกคน เออ มันก็เลยกลายเป็นว่าตัวเนี้ยมันมีฟังก์ชันการใช้งานที่ครบครัน ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวกระดุมแม่เหล็กที่ใช้ง่ายขึ้น ตัวสายที่ปรับระดับได้หลากหลาย เออ อยากสามารถใช้ได้หลายโอกาส แล้วก็ฟังก์ชันด้านหลังที่สามารถเสียบบัตรเสียบนู่นเสียบนี่กระจุกกระจิกได้นะคะ แล้วก็ด้านในที่ใส่ของได้ครบครันนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดใหญ่มากๆที่ทำให้ เอฟ ยังเลือก Wallet on Chain กับตัว Chanel อยู่ นั่นก็คือราคาของน้องอ่ะมันยังไม่ไปไกลเกินเอื้อมไง เออ ตอนนี้มือหนึ่งของตัว Wallet on Chain มันอยู่ประมาณแสนสองใช่ไหมแสนสองกับอีกหลักพันนิดๆมั้งถ้าจะไม่ผิดนะคะ ก็มันยังเป็นราคาที่ เอฟ รู้สึกว่าแบบยังพอรับได้อยู่กับกระเป๋าหนึ่งใบ เออ คือถ้ามันแพงไปมากกว่านี้อย่างเช่นพวกแบบเก้านิ้วสิบนิ้วที่แบบเป็นสามแสนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย เอฟ ก็รับไม่ได้แล้วทุกคน มันก็เลยกลายเป็นว่าถ้าจะซื้อซ้ำอ่ะก็คงไหวแค่อีน้องคนนี้ ใช่ แพงกว่านี้คงไม่ไหวแล้ว รู้สึกว่ามันแบบมันไม่คุ้มอ่ะ ซึ่งถามว่าอีน้องคนนี้มันคุ้มไหม มันก็ไม่ได้คุ้มแล้วนะ ใบแค่นี้ก็ก็หนังอ่ะ หนังวัวหนังควาย เออ ก็หนังอ่ะ จะแบบเอาไหนมาแสนนะ ฮัลโหล เออ ตามจริงคือเราซื้อแบรนด์มันนั่นแหละนะคะ ก็ถามว่ามันคุ้มไหม อย่างที่บอกไม่ได้คุ้ม แต่ว่ายังเป็นราคาที่เอฟยังพอรับได้อยู่ กับประโยชน์ใช้สอยกับความแบบว่าสวยหรูดูแพงเงี้ย เออ ก็ยังคุ้มอยู่ ยังได้อยู่นะคะ สำหรับน้องคนนี้ แต่ถ้าแบบมันขึ้นไปแพงกว่านี้ก็คงไม่ไหวแล้วนะ <laughs> เอาจริง เออ มันเป็นราคาสุดท้ายแล้วที่เอฟจะรับได้นะคะ สำหรับกระเป๋าหนึ่งใบอ่ะ เออ คือแบบฮัลโหลยูยังไม่ใช่แบบ Birkin Kelly ไง จะเอาอะไรนักหนา จะเอาหลายๆแสน อืม นะคะ ก็เลยคิดว่า Wallet on Chain ยังเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของ Chanel ที่ดีอยู่ เออ ยังใช้ได้อยู่นั่นเองนะคะ ประมาณนี้แหละทุกคนสำหรับ choice นี้นะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็อาจจะเป็นในเรื่องของตัวหนังคาเวียร์ด้วย เออ หนังคาเวียร์มันใช้งานง่าย แล้วมันก็แบบมีความ shiny แบบนี้ เออ ก็ยังชอบอยู่นะคะ สำหรับตัวนี้คือจริงๆอ่ะ ตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นหนังคาเวียร์ที่แบบมันแบบเงามากนะ คือแต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Wallet on Chain ทั่วไปเนี่ย ตัวนี้ถือว่าเงา <laughs> ใช่ เพราะเอฟเคยเห็น Wallet on Chain ที่แบบ เฮ้ย หนังมันแห้งไปปะวะ อะไรอย่างเงี้ย เออ คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไม Wallet on Chain อ่ะ เป็นรุ่นที่ชอบเจอหนังแห้งค่อนข้างเยอะ เออ คือจริงๆหนังมันก็ดูน่าจะเหมือนตัวคลาสสิกหรือเปล่า แต่ว่าตัวคลาสสิกอะหนังมันเงากว่าเยอะนะคะ ในหลายๆใบอะนะ ก็เลยกลายเป็นว่า เออ เออ ถ้าเลือก Wallet on Chain อะ เอฟจะเลือกใบที่แบบหนังมันเงาๆหน่อย เพราะเอฟไม่ค่อยชอบหนัง matte matte เท่าไหร่นะคะ แต่ก็นั่นแหละ แล้วแต่ batch ของหนัง แล้วแต่คอลเลกชัน แล้วแต่ปีอีกอะเนาะ เออ ก็เลือกกันดีๆแล้วกันนะคะ ก็จริงๆก็ประมาณนี้แหละ สำหรับน้องคนนี้นะ ก็ไม่ได้มี อะไรให้พูดเยอะ ถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วก็พอจะแบบว่าเข้าใจได้ว่า เอ้ยทำไมถึงชอบ แล้วก็อย่างที่บอกยังเป็นราคาที่ยังรับได้อยู่นะคะสำหรับ Chanel นะ ทุกวันนี้คือถ้าเป็นรุ่นอื่นมันก็ไปไกลเกินไปแล้ว เอฟก็รู้สึกว่าแบบไม่โอเคเท่าไหร่แล้วนะคะ ก็เลยเลือกตัวนี้มาเป็นกระเป๋า Chanel ใบเดียวที่ เอฟ จะซื้อซ้ำนั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะ คลิปถัดไปก็น่าจะเป็นหลุยส์วิตตอง แบรนด์ยอดฮิตที่เอฟชอบนะคะ ก็จะมีแบบอยู่ประมาณนี้แหละเออนะ ก็คลิปถัดไปจะเป็นหลุยส์วิตตองเดี๋ยวมาดูกันว่าหลุยส์วิตตองรุ่นไหนที่เอฟจะซื้อซ้ำนั่นเองนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมีใบไหน เอาเป็น Chanel ก่อนละกันเนอะเออถ้าเกิดใครมี Chanel ใบไหนที่คิดว่า ถ้าเกิดอะไรขึ้นมาคอลเลกชันหายไปหรือว่าขายทิ้งหมด แล้วจะซื้อซ้ำเนี่ยคิดว่าจะซื้อรุ่นไหนเพราะอะไรมาคอมเมนต์ไว้ที่ comment section ด้านล่างนะคะ มาเมาส์กันนะ แล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้า วันนี้อย่าลืมกด Like กด Share กด Subscribe ให้กับช่อง F ด้วยนะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ